ไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์ครับต้องบอกว่าจังหวัดนครสวรรค์ณตอนนี้คึกคักมากๆเพราะมีเรื่องของกีฬาเยาวชนแห่งชาติอยู่นะฮะเขาบอกว่าตามร้านอาหารนะฮะอย่างตอนกลางคืนเนี่ยริมน้ำนครสวรรค์ครับ
อืม ค่ะ อาใช่ โอ้โฮ
คึกคักนะฮะมีนักเรียนเยาวชนนะครับจากหลายจังหวัดนะครับมาซื้ออาหารกินกันก็สร้างบรรยากาศที่ดีเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปดูสักหน่อยเอ๊ะวันเนี่ยวันนี้ต้องกลับบ้านแล้ว
ค่ะ ได้เลย
ว่าคึกคักขนาดไหนนะฮะเดี๋ยว
แล้วกลับมาเล่าให้ฟังด้วย <chuckles>
จะไปเชียร์ริมขอบสนามเลย
ใช่ เขาแข่งกีฬาหลายประเภทนะ
ใช่หลายประเภทมากๆนะครับก็เป็นดาวรุ่งฮะของแต่ละจังหวัดกันนะครับเมื่อวานนี้มีการรายงานอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นกรุงเทพมหานครที่คว้าเหรียญทองเยอะมากที่สุดนะครับ
อา ค่ะ อ๋อ แต่เยาวชนของ น นครสวรรค์เขาเด่นหลายอย่างนะ
ครับ อ่าใช่
ไม่ว่าจะเป็นกีฬายกน้ำหนัก หรือว่ายิงปืนค่ะอืม
ถูกต้องนะครับเดี๋ยวยังไงจะมีผลมารายงานให้ทราบกันอย่างต่อเนื่องนอกจากในเรื่องของการกีฬาแล้วเนี่ยนะครับนครสวรรค์ยังมีอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เกิดขึ้นนะครับกับกิจกรรมการขับเคลื่อนการติดตามทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาดินครับ หมู่ที่เจ็ดนะครับตำบลเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นางพรเพชรเขมวิรัตน์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็เป็นประธานจัดกิจกรรมขับเคลื่อนและติดตาม จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเขาดินตามโครงการบริหารจัดการขยะในชุมชนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอเก้าเลี้ยว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาดินอสมและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยก็ตามที่นโยบายของกระทรวงมหาดไทยครับเขามีการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกโดยการขึ้นทะเบียนของโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและมีการกำหนดเป้าหมายให้ทุกครัวเรือนครับมีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเขาดินเนี่ยได้รณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกครัวเรือนโดยร่วมกับสมาชิกสภาท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและได้มีการลงพื้นที่เพื่อการดำเนินงานและสุ่มตรวจครัวเรือนพร้อมทั้งให้คำแนะนำในการทำการใช้ถังขยะเปียกด้วยนะครับ
ทั้งนี้ในการลงพื้นที่ตรวจสอบระดับอำเภอนะคะ ได้มีการสุ่มตรวจไปแล้วกว่า หนึ่งพันหกสิบแปด ครัวเรือนค่ะ ผลการสุ่มนะคะ พบว่าผ่านเกณฑ์ทั้งหมดเลยทั้ง หนึ่งพันหกสิบแปด ครัวเรือนค่ะ ต่อมานะคะก็ได้ไปเยี่ยมชมบูธสินค้าและสิ่งของแปรรูปค่ะ ที่ทำมาจากวัสดุเหลือใช้นะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ
อ่ะถูกต้องนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับในการลดโลกร้อนของเรากันได้ด้วยนะครับนี่คือ
อืม ต้องไปทำรายการแล้ว โลกสวยใช่แล้ว
อ่าใช่ต้องไปจะบอก มาดีนะฮะว่าต้องไปดูกันนะครับว่าความร่วมมือของเขาในพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ ใ